โอ้โห
ผิด
มันตึงมากเลยนะ
ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับผมมายแมนเนนะครับวันนี้เรากลับมากับ อี พี ต่อไปของเก้าอี้มรณะนะครับและวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษสามคนเลยนะครับคนแรกยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยคือแป้ง zbing Z กลัวไหมกลัวไหมแป้ง
ลงได้ไหมลงตอนนี้เลยได้ไหม
เดี๋ยวรอดูโอเคคนที่สองจากช่องเอวาเกมเมอร์คือพี่กิตนะครับ และคนสุดท้ายที่แข่งวันนี้มาจากช่อง Sunflow Ava คือเอวานั่นเองนะครับ โอ้โหบอกเลยอันนี้คือครั้งแรกที่เราเคยมีผู้หญิงสองคนมาเล่นสิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนเราเล่นพวกคุณต้องเอนหลังก่อน
อ่ะ
ผลักขึ้นไปเลยพร้อมไหม พร้อมเดี๋ยวผมช่วยผมช่วยหนึ่งสองสาม
อ่า
เออ
โอเคครับ
โอเคเอวา เอาขาลงเอาขาลง เป็นกับกิจทำได้หนึ่งสอง
เห็นคนเล่นเนี่ยที่ไหนเนี่ยแป๊บนึง
ready หายใจลึกโอเคหนึ่งสองสาม ผมจะถามคำถามทีละคนใครตอบผิดผมจะตัดเชือกเส้นหนึ่งแล้วมันจะตัดไปเรื่อยๆถ้าตอบผิดสี่ครั้งก็คือตกไปแล้วแพ้คนสุดท้ายที่นั่งอยู่คือผู้ชนะโอเคเอวาครับปัจจุบันช่อง zbing Z มียอด sub เท่าไหร่มี choice เลือกกอไก่ สิบห้าจุดเจ็ด ล้านขอไข่ สิบหกจุดสอง ล้านขอควาย สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านช่องอันดับหนึ่งของประเทศ
ไม่ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้ไม่เอวาต้องตอบคนเดียว
แล้วหนูจะรู้ไหมหนูไม่รู้ช่องตัวเองเลยเออมั่วๆนะสิบหกจุดสอง
ถูกต้อง
โอ้
ต่อไปแป้งเกมอะไรมียอดวิวสูงที่สุดในช่อง zbing Z มี choice เลือก หนึ่ง Dead by Daylight สอง Roblox สาม ยายแกรนนี่เกมไหน
คุณยายแกนี่
ถูกต้อง เออ
ตายแน่ตายแน่
เออ
พี่กิตชอบดูหนังการ์ตูนไหมดิสนีย์
อ่าฮะ
โอเคคุณจะตอบได้เจ้าหญิงองค์ใดมีบทพูดน้อยที่สุดในเจ้าหญิงดิสนีย์หนึ่งซินเดอเรลล่าสองออโรราสามเบล
ออโรล่าครับ
ถูกต้อง รู้ด้วยเก่งโอเคเราจะเลือกหมวดหมู่ก็คือประเทศในโลกนี้มันจะไล่ไปทีละคนต้องพูดคนละประเทศหนึ่งจนถึงมีคนหนึ่งที่คิดไม่ออกหรือพูดซ้ำถ้าใครตอบผิดคนนั้นแพ้งงไหม
ประเทศอะไรก็ได้บน
ประเทศอะไรก็ได้ในโลกนี้เริ่มกับเอวา
ญี่ปุ่น เกาหลี
เวียดนาม
อังกฤษ จีน
สิงคโปร์
สิงคโปร์
เอาตอบซ้ำตอบผิด คนแรกเลย ปล่อยปล่อยแป้งก่อนปล่อยแป้งก่อนจับเก้าอี้นะ
กลัว
โอเคพร้อม ปล่อยแป้งก่อนจับไม่ได้จับไม่ได้เชื่อเชื่อมันจับไม่ได้
หนูพูดสิงคโปร์ทำไมทำไมต้องพูดสิงคโปร์
พูดซ้ำเลยที่คิดเพิ่งพูดหนึ่งสองสาม เมื่อกี้เราถึงแป้งคำว่าปลาแดกในภาษาอีสานหมายความว่าอะไรหนึ่งปลากัดสองปลาทองสามปลาล้า
ปลาร้า
ถูกต้อง กล้วยอีอองในภาษาอีสานหมายความว่าอะไรกล้วยหอมกล้วยน้ำว่ากล้วยฉาบ
กล้วยอะไรนะครับกล้วยอีออง
กล้วยอีอองภาษาอีสาน
กล้วยน้ำว้า
อ้าวถูกต้อง เมื่อกี้เดาไหม
เดาครับผมเดาเดา
ถามหน่อยแต่ละคนตอนนี้รู้สึกยังไง
เดี๋ยวครับผมกลัวครับ
กลัวแค่ไหนกลัวแค่ไหน
กลัวมากด้วยผมกลัว
เต็มสิบเลยดูเหงื่อ
อ่าแสดงว่ารอบนี้เราต้องเอาคำถามที่ยากขึ้นไปอีกโอเคเอวาเวลาโลมานอนจะมีการแสดงทางร่างกายยังไงบ้างหนึ่งลอยอยู่ในน้ำนิ่งๆสองหลับตาหนึ่งข้างสามนอนหงายเอาท้องขึ้น นี่คิดหนักคิดหนัก
ลอยอยู่ในน้ำนิ่งๆ
ผิดครับ คำตอบที่ถูกคือว่าหลับตาหนึ่งข้าง
โอ๊ย ไม่รู้อ่ะ
โอเคพร้อม
อย่าอย่าผิดเส้นนะเนทนะอย่าอย่า
โอเคจับแน่นๆนะ
โอ้ย
ทำไมปกติตอนที่ตัดเชือกคนผมก็สัดใจแต่วันนี้รู้สึกผิด ก็โทษที
กระโดดลงเลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้อย่าลง
เป็นครับซินโดเรลล่าใส่รองเท้าไซส์อะไรอันนี้คือในหนังดิสนีย์นะซินโดเรลล่าหนึ่งเบอร์ห้าสองเบอร์สี่ครึ่งสามเบอร์หก
มันมีเบอร์ด้วยเหรอ
มี
อ่าน่าจะเป็นเบอร์ที่เล็กที่สุดสี่ครึ่ง
ถูกต้อง
แพ้แล้วแหละ
พี่คิดเจ้าหญิงองค์ใดที่มีอาชีพคือคนไหนหนึ่งเอลซ่าสองออโรราสามเทียนา
อาชีพ
ใช่ที่แบบทำงานที่มีอาชีพทำ
เทียนา
ถูกต้อง
เฮ้ย เรายังสี่เส้นอยู่เลยอ่ะ
ทำไมหนูไม่ได้คำตอบคำถามเจ้าหญิง
ขอยากกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
โอเค เอวา อาริเอลตอนเป็นนางเงือกใส่เสือกสีอะไร
เสื้อ
เสือก
เสื้อ
เสือก มันชื่อว่าเสือก
เสื้อ
เอาเขาสะกดผิดทันทีเอาใหม่ใหม่เอเรียลตอนเป็นนางเงือกใส่เสื้อสีอะไรหนึ่งเขียวสองน้ำเงินสามม่วง
เขียว
หัวเราะเลยอ่ะหัวเราะ หัวเราะ
ตกลงว่าคำคำตอบคือ
ม่วง
ถูกต้อง ให้ให้ให้ สงสารสงสารเคแป้งธงชาติไทยมีกี่แถบ
ห้า
ถูกต้อง กิจธงชาติไทยสีแดงหมายถึงอะไร
ชาติครับผม
ถูกต้องว้า
อ่า
พวกเขาตอบเก่งมากวันนี้แบบเก่งมากจริงๆโอเคเราจะกลับมาถึงเกมหมวดหมู่หมวดหมู่คือหนังการ์ตูนดิสนีย์เริ่มกับเอวา
Tango
Tangled
เจ้าหญิงนิทรา
โอเค
Snow White
โคโค่
เอ่อ ซินเดอเรลล่า
อ่า
Frozen
โอเคได้
Encanto
โอเค สี่ สาม
นางเงือก
นางเงือกอะไร
นางเงือกอะ
ไม่รู้ ไม่รู้
นางเงือกมันชื่ออะไรนะ
หมดเวลา ขอโทษครับแป้ง นึก
หวาดเสียวมาก
ต่อไปกิจเรากลับมาถึงเรื่องภาษาใจออกในภาษาอีสานหมายความว่าอะไร
ใจออก ใจออก
หนึ่งถอดใจสองตกใจสามคนไม่มีหัวใจ
ตกใจ
ผิดครับ
ว้ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
คำตอบคือถอดใจนะครับ
อ่า
ตัดเลย
พร้อมไหมหนึ่งสอง
โอ้มันตึงมากเลยนะ
โอ้ ย
ผมตัดเส้นเดียวเหมือนตัดสองเส้นเลยอ่ะ
โอเคเอวาครับจอห์นนี่เดปไม่ได้เล่นหนังเรื่องอะไรภายในสามอันนี้หนึ่ง Edward Scissorhands สอง Charlie and the Chocolate Factory สาม ด็อกเตอร์ Dolittle
เอเวิร์ดกับดูลิตเติ้ลมีสองอันที่ไม่ได้แสดงดูลิตเติ้ล
ถูกต้อง
อ่า
เพราะว่า Dolittle คือโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์
ทำไมข้อนี้ไม่ให้ผม
พี่แป้งครับสัตว์ที่สามารถงอกอวัยวะได้คือตัวใด
อ่า
หนึ่งหอยทากสองไส้เดือนสามหนอนมันสามารถงอกอวัยวะได้
ไส้เดือน
ผิด
ทำไมอ่ะ
คำตอบที่ถูกคือหอยทาก
เอาจริงเหรอ
ใช่จับแน่นๆนะ
เท่ากันแล้วนะ
ให้แบบ
กิดครับ
เอายาก
เอายากๆเหรอในอดีตกรุงเทพมีชื่อว่าอะไรหนึ่งสยามสองกรุงนครสามบางกอก
บางกอกครับ
เออถูก
โอ้ยรู้ได้ไงอ่ะง่ายเกินไปอ่ะ
อะไรง่ายเหรอ
หนูอยากง่ายอ่ะ
ผมไม่รู้ ได้อยากได้ยากไหมโอเคเอวาครับสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพสวนรถไฟ สวนหลวงรเก้าหรือสวนเสรีไทย เอ๊ะ
ไปหน่อย
ช่วยไม่ได้พวกเขาช่วยไม่ได้ไม่ต้องมอง
เสรีไทยอยู่แถวไหนถามได้ไหม
อ่าผมไม่รู้น่าจะอยู่ถนนเสรีไทยมั้ง
สวนรเก้า
ถูกต้อง เฮ้ยอันนั้นอันนั้นผมเพิ่งรู้เหมือนกันผมเพิ่งรู้ข้อมูลใหม่
หนูเดา
เดาใช่ไหม
เดาเลยค่ะ
แล้วทำไมเดาถูกอ่ะ
อันนี้อันนี้ทีมเราไทยที่สวนหลวงบ่อยเลยโอเคพี่แป้งครับสัตว์ชนิดใดไม่มีบอดในร่างกายหนึ่งมดสองค้างคาวสามโควาล่า
มด
ถูกต้อง
เราจะไม่ยอมแพ้
พี่กิ๊ดเรามาถึงเรื่องของสัตว์ส่วนใดในร่างกายที่สามารถบอกตัวตนของแมวได้คืออะไรหนึ่งจมูกสองอุ้งเท้าสามใบหู
บอกตัวตนเหรอครับ
ใช่
ใบหูครับ
ผิด คำตอบที่ถูกคือ
อุ้งเท้า
จมูก
จมูกเหรอโอ้
จมูก
เพิ่งรู้เนี่ยไม่นะ โอ้
หนึ่งสองโอ้
อ้าวโอ้โห
ย
โอ้ทำไมรู้สึกมันเตี้ยกว่าคนอื่นอ่ะ
เฮ้ยมันเท่ากันแล้วมันเท่ากันแล้ว
ตอนนี้ทั้งสามคนคือเท่ากันนะครับเหลือสองเส้นคำถามต่อไปเอวาครับสัตว์ใดที่ไม่จำเป็นต้องดื่มน้ำฮิปโปโปเตมัสหมีขั้วโลกยีราฟ
ยีราฟเหรอ
คิดดีๆ
แสดงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ฮิปโป
ผมไม่ช่วยอะไรเลย ตอบว่า
ตอบว่า ยีราฟ
ผิดยีราฟต้องกินน้ำตัวที่ไม่ต้องคือหมีขั้วโลก
ผมจะหล่นนะ
อ่ะเอวา หนึ่งสอง
เออเออ โอ้ผมจะหล่น
ทุกคนพี่กิจจะหล่นแล้ว
เออ ได้อยู่ได้อยู่
โอเคพี่แป้งครับสัตว์ชนิดใดที่ใช้เวลานอนในหนึ่งวันมากที่สุดในโลกหนึ่งสล็อตสองโควาล่าสามโอพอสซัม
โอพอสซัมคือตัวอะไรอ่ะ
โอพอสซัมคือตัวที่ที่แกล้งตาย
ไม่ไม่น่าใช่สล็อตอะสล็อตมันน่าจะใช้เวลากับการเดินของมันอะ
หนูไม่อยากบอกเลยเพราะหนูกลัวจะผิด
เอาตัวอะไรดีเอาตัวแปลกๆแล้วกัน โอพอสซัม
ผิดครับ
โอพอสซัมมันไม่ใช่ใช่ไหม
คำตอบที่ถูกคือโควาล่า
ว่าแล้ว
โอ้ยว่าแล้วว่ามันต้องเป็นแบบ
มีโควาล่า
ทำไมหนูไม่ได้คำถามนี้
แปลกๆอ่ะ
พี่แป้งครับพร้อม
ทำไมต้องเป็นฉันทำไมไหนบอกเกมนี้จะหมดไปตั้งแต่ อีพีก่อนแล้วไง
ให้พี่จิแพ้ด้วย
กลับมาทำไม
โอเคสัตว์ที่อายุยืนที่สุดในโลกคืออะไรหนึ่งเต่ากาลาปากอสสองวันออก้าสามฟองน้ำยักษ์
ฟองน้ำใหญ่
ถูกต้อง
เฮ้ย
ถูกต้องเลย
ทำไมพี่กิดดวงดีอ่ะ
ดูสารคดีไง
ตอนนี้เราถึงหมวดหมู่ต่อไปผลไม้เราจะไล่ไปบอกคนละหนึ่งจนถึงคนหนึ่งตอบผิดคนนั้นโดนตัดเชือกนะครับ
โอ้ยแล้วเหลือเส้นสุดท้าย
เออถ้าเอวากับแป้งตอบผิดนะนี่ก็แพ้โอเคเริ่มกับเอวาครับ
กล้วย
ส้ม
มะพร้าว
มะละกอ
แอปเปิ้ล
แตงโม
องุ่น
แคนตาลูป
เอ่อชมพู่
สตรอเบอรี่
ลำไย
เอ่อลูกแก้วมังกร
เบอร์รี่
อ่าละมุด
ห้า
ลำไย
ลำไย
เอาเหรอ
โอ้
โอ้โห
นิดเดียว
ดูมีความสุขมากเลยนะคุณครู
ทำไมครับ โอ้นี่เท่ากันนะสามคนใครที่ตอบผิดต่อไปคือแพ้
โอ้เอาพี่กิตก่อนบ้างดิ
บอกเลยพี่กิตผมไม่เคยเห็นใครนั่งท่านี้มาก่อนในเก้าอี้หมด
ผมไม่ไหวผมขอนั่งท่านี้แล้วกัน
โอเคอันต่อไปใน list หมวดหมู่เหมือนเดิมไล่ไปชื่อสายพันธุ์สุนัข
โอ้โห
โอเคเริ่มกับเอวา
อ่าพุดเดิ้ล
ชิสุ
ปอม โกลเด้นรีทรีเวอร์
เชาเชา
ชิวาว่า
ชามอย
เอ่อ
เราไม่ชนะของน้องหล่ะ
โอ้พี่กิตอ่ะนะพี่กิตไปให้ผู้หญิงหน่อยดิ
คนเดียวเกมมันจะจบเลย
ห้า สี่
เทมเพิลนี่วัดไหมได้ไหมวัดวัดพันวัดเนี่ย
ไม่ได้ใช่ไหม
โอ้
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
พันวัดอ่ะ
โอเค หนึ่งสองเก้าเก้า เก้า
โอ้นี่ผมอยู่บนสวรรค์แล้วเหรอ
นี่แสดงว่าพวกเรารอดแล้วปะ
ใช่
ยัง มันต้องมีผู้ชนะ
พร้อมกันก็ได้ จับมือจับมือ
ไม่ได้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 
ไม่อยากเป็นผู้ชนะ
ต้องมีผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวครับ
เราอยากชนะด้วยกัน
ไม่ได้ครับแพ้ด้วยกันได้แต่ต้องมีผู้ชนะแค่คนเดียวโอเคเอาง่ายสุดนี่คือคิดเลข
ไม่เอาเลขได้ไหมไม่เก่งเลข
คิดนานแค่ไหนก็ได้แต่คนใดที่ตอบถูกก่อนชนะโอเคพร้อมห้าคูณห้าบวกหนึ่งลบเจ็ดบวกหนึ่งอีกที่หนึ่ง ห้าคูณห้าบวกหนึ่ง ลบเจ็ดบวกหนึ่ง
ยี่สิบ
ถูกต้อง
ตัดเลยไหมตัดเลยไหม
ตัดเลย
ขอเวลาทำใจหน่อย
ยิ่งทำทำใจนานมันยิ่งน่ากลัวโอเค
ten seconds
ten nine four three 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 เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าอย่างนั้นผู้ชนะของเกมวันนี้คือแป้ง zbing Z นะครับ ดีใจด้วยถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามทางสี่ช่อง My Mate Nate แป้ง zbing Z Sunflow Ava และ Ava Gamer นะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ